สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ที่ตั้งล้อนะครับ ที่ทำขึ้นจาก ไม้นะครับ พอดีเรา เวลาเรา ก้านเราขาดอย่างเงี้ยครับ เราเอาต้องการเร่งด่วนเนี่ย ที่ร้านเขาจะไม่ทำให้เรานะครับ เราต้องไปทิ้งไว้เป็นวันหรือว่า2 วันนะครับ ไปเร่งเขาก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่างเขามีงานของเขาอยู่นะครับ ก็เลยว่า ทำที่ตั้งล้อเป็นไม้นี่ มันจะใช้ได้ไหมครับ มันก็ใช้ได้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับผมเนี่ยเราทำขึ้นจากไม้หมดนะครับ <coughs> แล้วก็ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ลงทุน ไม่ถึง100นะครับ ซื้อเหล็กเนี่ยครับน็อตตัวใหญ่แล้วก็เป็นน็อตด้านข้างนะครับ อย่างอื่นก็ฐานอะไรเนี่ยเป็นไม้หมดเลยนะครับ เราก็วัดตามขนาดนะครับ วัดตามขนาดแล้วก็ ตอกตะปูเอานะครับ <laughs> นี่นะครับ ตั้งได้จริงนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาทา น้ำยากันน้ำนะครับเผื่อว่า เราตั้งไว้กลัวมันโดนน้ำโดนอะไรนะครับ เดี๋ยวมาทำ น้ำยา ทากันน้ำก่อนนะครับ เนี่ยครับ มีทินเนอร์นะครับทินเนอร์แล้วก็ โฟมนะครับโฟมเราก็จะเอาลงไปเลยนะครับจะละลายกับทินเนอร์นะครับ เราก็จะนะครับเอาโฟมไป ลงไปแบบนี้นะครับ ฉีกโฟมลงไปนะครับมันจะละลายนะครับในทินเนอร์ มันที่จริงเนี่ยแลกเกอร์ก็มีนะครับ แต่ว่าแลกเกอร์ทาไม้ มันบางทีทาไปมัน เราไม่ได้ขัดเงาไงครับ มันก็เลยว่า มันไม่ใช่น้ำยาแบบ แลกเกอร์แบบเข้มข้นนะฮะอันนี้เป็นแลกเกอร์แบบ ทาสำหรับ ความมันเงาก็เลยจะใช้เป็นน้ำยา ตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่าจำสูตรเข้ามาเหมือนกันนะครับทินเนอร์กับโฟมนี้นะครับ เราจะไม่เอาข้นมากนะครับ ลองดูนะครับ ว่ามันกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเราก็คนๆนะครับทินเนอร์กับโฟมแล้วผสมกัน เนี่ยมันก็จะเป็น อะไรข้นๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไปนิดนึงเพราะว่ามันยังเป็นน้ำอยู่ครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่แล้วก็คนๆนะครับ คนให้ทินเนอร์กับโฟมมันเข้ามันเหนืดๆนิดนึงนะครับแล้วเราก็เอามาทานะครับ ทาไม้นี่เขาว่ามันจะช่วย กันน้ำนะครับ เพื่อนก็ลองเอาไป ใช้กันได้นะครับสูตรนี้ เราจะให้มันเหนืดๆนิดนึงนะครับ โอเคละผมจะไม่ทำให้มัน ข้นมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาทากับ นะครับ เริ่มทาจาก นะครับทาไปเลยนะครับเพราะว่า มันจะช่วยกันน้ำนะครับ เพราะว่ากันซึมกันอะไรเขาใช้โฟมนี้นะครับ จากคลิปผมจำจากคลิปหนึ่งมานะครับเพื่อนลองทาทำลองดูนะครับ ก็ปล่อยให้มันแห้งนะครับ เพราะว่าเวลาโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยน้ำจะไม่ซึมเข้านะครับ ถามว่าแลกเกอร์ใช้ได้ไหมครับ ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า ผมจะ ลองใช้โฟมตัวนี้ดูครับ โฟมกับทินเนอร์ผสมกันนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ปล่อยให้มันแห้งนะครับทาแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนะครับ เสร็จแล้วก็ทาด้านหนึ่งนะครับ จะเหนียวๆนะครับเพื่อนๆทาแล้ว มันกันน้ำจริงๆนะครับ เวลา มันโดนน้ำโดนอะไรนะครับมันจะน้ำจะไม่ซึมผ่านนะครับเพราะว่าโฟมเนี่ยมัน เพื่อนก็ลอง สังเกตดูนะครับว่าโฟมโดนน้ำเนี่ยครับมัน น้ำไม่สามารถซึมเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็ เหมือนกันครับ อันนี้เราเอามาผสมกับทินเนอร์ให้มันละลายก่อนนะครับแล้วก็เราเอามาทาไม้อีกทีนึงครับผม เวลามันโดนน้ำน้ำก็จะไม่เข้าไปในเนื้อไม้ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมี ทินเนอร์กับโฟมนะครับผสมกัน ที่ตั้งล้อนะครับทำจากไม้สามารถใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆหมุนได้ทุกอย่างนะครับ หมุนตั้งล้อหรือว่า จะตั้งจากด้านข้างก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย แต่พอดีผมทา น้ำยาอยู่ครับผมก็เลยยังไม่จับนะครับ นะครับเพื่อนๆจะตั้งจากด้านข้างก็ได้นะครับเนี่ย ใช้งานได้จริงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ล้อตัวนี้มันไม่ค่อยตรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรา <coughs> เคยเอาไปตั้งที่ร้านนะครับ แล้วเวลา ช่างเขาทำเขาจะทำแบบรีบๆครับไอเราก็ อยากได้ของเร็วอย่างนี้ครับคือว่าเอาประมาณนี้แหละครับเรารอนะครับเนาะเพราะว่ามันใช้เวลาอยู่วันสองวันงานที่เราเอาไปทิ้งไว้นะครับ เราก็ต้องบางทีเราก็รีบใช้นะครับเราก็บอกว่าไม่ต้องให้มันตรงมากก็ได้ครับประมาณนี้ก็เอาละประมาณเนี้ยแต่พอเรามาดูจริงๆนะมันก็โคตรเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาตั้งให้เรานะครับ จากนี้เราก็ ไม่ต้องไปที่ร้านแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งเองนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ของเราก็เนี่ยซื้อมาไว้บ้างแล้วครับเนี่ย เป็นก้านนะครับเป็น ที่ขันก้านอย่างเงี้ยครับผม ซื้อมาไว้แล้วก็ เอาไว้ทำเองนะครับ ประหยัด ค่าใช้จ่าย ไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามา ตั้ง ล้อให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอหยุดได้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ